สวัสดีครับผม ohmza นะครับวันนี้ผมจะไปเล่นด่านอีเวนต์คริสต์มาสในเกม The Mimic กันตอนนี้เขาให้คุณผู้ชมสามารถกลับมาปลดล็อกตะเกียงกันได้แล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ในปีก่อน ดูกันเลยนะครับผมในปีนี้ผมมาแบบเป็นทีมเลยละกันในปีก่อนผมโซโล่ไปแล้วนะครับตัวด่านเหมือนเดิมเลยครับคุณผู้ชม หากต้องการวิธีผ่านด่านนะครับสามารถไปดูคลิปก่อนๆหน้าได้เลยนะครับ ดูจังหวะก่อน มันจะวางไหมอะ บรรยากาศมืดมาก เฟสแรกนะครับตอนนี้ ผมสำรองละกันกันพลาดครับผม ต้องระวังมุมใจเอ๋ตรงหัวบันไดด้วยนะครับ ปึ๊บ อู้โดนซูม เดี๋ยวโดน hitbox ฟึบโอเค เดี๋ยวผมรอเก็บของขวัญละกันเดี๋ยวผมลองไปวางแล้วกันเพราะว่าเหลือ repair control ครับผม โอ้ยเกือบ ตอนนี้ได้ repair control มาแล้วนะครับ น่าจะ warp ครับผม รอก่อน เพราะว่าเดี๋ยวตัวมันทะลุโอเคมีคนเคลียร์ให้แล้ว เดี๋ยวตีมาจากไหน เก็บของเล่นเลยปึ๊บ ชั้นล่างมี3เคลียร์ครับชั้นล่างตอนนี้เอามีคนล้มแย่แล้ว มีคนเป็นลมนะครับ ปึ๊บ วู้ ครับก่อน stamina จะหมด 7/19 นะครับเดี๋ยวผมไปเช็คชั้นบนเลยละกัน ปึ๊บ โอ้บันไดหรือเปล่า โอเคมีคนแทงให้แล้ว ผมไปเช็คห้องกลางนะครับ จานบิน ห้องน้ำห้องนอน ห้องน้ำเคลียร์ เสียงใกล้มากครับผม ตุ๊กตา น่าจะเหลือตรงชั้นกลางนะครับ ชาร์จพลังงานก่อน โอเคครบแล้วครับผม ไปชั้นล่างเลยละกันรับ quest ก่อน เก็บกุญแจนะครับ quest สุดท้ายฟึบไม่ใช่โดนซูมตอน cutscene เนาะ โอเค ผมรับจบเอง เอ้า โดนซูมแต่ว่ามันติดครับเลยวนไปทางอื่นน่าจะได้แล้วใช่ไหม ยังไม่ได้ถ้าได้น่าจะวิ่งไปแล้วล่ะ รอรอดนะครับจังหวะนี้ ได้แล้วใช่ไหมโอเคมา GG ครับผม เรียบร้อยครับ
Ho, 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 ho! Merry Christmas!
คุณผู้ชมสนใจที่จะมาปลดล็อกตะเกียงกันได้เลยครับ น่าจะถึงช่วงสิ้นเดือนนี้ครับผม กลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ ตะเกียงนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะมารับได้ทุกปีนะครับ คุณผู้ชมสนใจมาลองเล่นกันได้ไว้เราดูกันต่อในพีต่อไปของเกมนี้ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ในพีหน้า สวัสดีครับ